ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ ชินทรงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สัญญาณไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้า สามารถดูย้อนหลังได้โดยผ่านเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่า Pongpuai นะครับ ทีนี้เราก็มาพูดเรื่องลำไส้ใหญ่ของเรา เจ้าลำไส้เนี่ยครับ มันจะ คือตอนหลังๆนี้เริ่ม การศึกษามากขึ้นมากขึ้นจะบอกว่า ลำไส้เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อสมองเลยนะ คือมันเป็นสมอง ว่าจริงๆตั้งแต่ เราเป็นตัวอ่อนเนี่ย การพัฒนามันจะเป็นสองระบบ ลำไส้กับระบบประสาทมันขนานกันมาเลย แล้วมันจะข้องเกี่ยวกันตลอดนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ ปรากฏว่า มันมีฮอร์โมนหลายหลายตัวที่ เกิดขึ้นที่ร่างกายเอามาวัด ฮอร์โมนพวกนี้หลายตัวเป็นตัวชี้ ให้รู้ว่าบุคลิก ของมนุษย์เนี่ย มันไปตามอิทธิพลของฮอร์โมนครับ ปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ดูแล สัญญาณ จากอวัยวะเพศนะครับ สัญญาณจากอวัยวะเพศ จะถูก ส่งไปยังสมองส่วนบน บริเวณกลางกระหม่อมนี่แหละนะครับ ความกลัว นะ คือ ความรู้สึกสัญญาณของทางเพศส่งไปอยู่ที่กระหม่อมให้ที่สมองแถวแถว ตรงกลางกระหม่อม ความกลัวจะส่งไปอยู่ที่ส่วนกลางของสมอง อยู่ระหว่างหูทั้งสองข้าง นะครับ ทีนี้ ตรงขมับเนี่ยครับ ก็เป็นบริเวณที่ สร้างคำพูดต่างๆ นะครับ แล้วก็มาถึงว่าความคิดด้าน คุณธรรม ศีลธรรม มันอยู่ที่หน้าผากนี่ นะครับ ทีนี้ เรามนุษย์เริ่มนักวิทยาศาสตร์เริ่มเฮ้ยอย่างนี้ต้องมาดูความสัมพันธ์ ของสมองกับลำไส้ว่าเป็นยังไง ลำไส้กับสมองมันมีสื่อสาร สัญญาณสื่อสารของอวัยวะทั้งสองเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วสัญญาณจากสมองส่งไปถึง สัญญาณจากลำไส้เนี่ยส่งไปสมองเนี่ย มันทำอะไรมันทำยังไง นะครับน่าสนใจไหมครับ ทีนี้ สัญญาณจากลำไส้เนี่ยปกติมันส่งไปได้ทั้งตัวแหละ อันหนึ่งไปสมอง นะครับ มันสามารถส่งไปถึงเปลือกสมอง ด้าน การมองเห็นนะครับ ทีนี้เราก็เห็นว่าเจ้าลำไส้นี่มันส่งภาพพวกนี้ไปให้สมองได้ยังไง มันสามารถส่งไปถึงสมองกลีบ อันนี้ชื่อ ฝังไว้นั่นแหละกันนะ ส่วน อินซูลาระบบลิมบิก ระบบลิมบิกนี่คือระบบ การควบคุมอารมณ์ของร่างกายนะ limbic system เนี่ยครับ คือเปลือกสมองส่วนหน้าเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าชื่อมันเพราะดีเราฟังไปเฉยๆแล้วกัน amygdala hippocampus นักประสาทวิทยาเริ่มศึกษาว่าเอ๊ะแล้วมันยังไง สมองพวกนี้ครับ amygdala ฮิปโปแคมปัสเนี่ย เป็นส่วนที่ทำให้มนุษย์เกิดการเรียนรู้รู้จักตัวเอง คือ อุปนิสัยการแสดงออกทางสังคมอะไรเงี้ยนะครับ อารมณ์ศีลธรรมความกลัว ความจำ และแรงจูงใจ พวกนี้ ก็แปลว่า ลำไส้ ก็มีส่วนควบคุม ความคิดด้านศีลธรรมของเราด้วยนะเพราะว่าสัญญาณจากลำไส้มันส่งขึ้นไปควบคุมสมองได้ ก็ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่ม หาไป เขาก็ทดลองอย่างนี้ครับเขาเอาหนูนะ เอาหนูที่ว่ายน้ำเป็นเนี่ยครับดูให้เกิดแรงจูงใจ และความซึมเศร้าการทดลองดูนะ เอาหนูไปใส่ในภาชนะเล็กๆที่มีระดับน้ำตื้น ระดับน้ำตื้นแต่ว่าเท้าของหนูไม่แตะพื้นไม่แตะถึงพื้น เขาก็บังคับให้หนูต้องว่ายน้ำตลอดเวลา แล้วมันก็ต้องหนูมันก็ฉลาดมันก็ต้องพยายามหาทางขึ้นฝั่ง ซึ่งมันก็ทำไม่สำเร็จหรอกเพราะเราทำให้มัน ไม่มีฝั่งให้มันขึ้น คำถามคือ เจ้าหนูตัวนั้นมันต้องดิ้นรนแหวกว่าย ไปหาเป้าหมายที่มันจะขึ้นจากฝั่งให้ได้ไง นะ ทีนี้ การที่จะทำให้หนูว่ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นความจริงขนาดไหน มันก็เหมือนกับมนุษย์นะ เราวนเวียนไปวนเวียนมานะ เราก็ยังหา ที่สุดของมันไม่ได้เหมือนหนูที่ว่ายน้ำจะขึ้นฝั่งแล้วไม่รู้ไปไหนฝั่งไม่มีนะ เรา มนุษย์อาจจะเรียนหนังสือจนมัธยมปลายนะ แล้วก็จบมาก็ไม่มีอะไรล่องลอยหา ฝั่งไม่เจอ เพราะเราก็จะหาความสุขไม่ได้นะ ถูกไหมครับ ทีนี้ เขาก็มาดูหนูเราก็คิดแทนหนูนะ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆมันก็ขึ้นนะขึ้นหาฝั่งไม่เจอ พอว่ายนานๆ หนูก็จะเริ่มซึมเศร้านะ ซึมเศร้าเราดูมันซึมเศร้ายังไง มันวนคือ พอไปนานๆเข้าแทนที่มันจะว่ายน้ำมันไม่ว่ายแล้ว มันลอยคอเฉยๆหนูมันลอยคออยู่ในน้ำเฉยๆเหมือนยอมรับชะตากรรม นะ ไม่ใจเดียความเป็นความตายของมัน นี่คือหนูนี่คือหนู นะครับ ฮะ แล้วยังไง ก็แปลว่ามันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นในสมองของมันแหละ นะ ที่สมองมันเริ่มโอ๊ย ไม่ต้องไปว่ายช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ <coughs> เราก็ นักวิทยาศาสตร์ก็ทดลองต่อไป ครับเพื่อจะหาทางยับยั้งสัญญาณที่ ทำให้เจ้าหนูมัน ท้อถอยมันเลิกว่ายน้ำมันลอยคอเอาตายก็ตายว่าอย่างเงี้ย ทีนี้ทดลองต่อไปหนูเหล่านี้ จะตอบสนองความเครียดได้แบบรุนแรง ได้อย่างรุนแรงเลยนะครับ ปกติในการรักษา ความเครียดเนี่ย ก่อนที่จะใช้ในคนเขาก็จะมา ทดลองในหนูก่อนในหนูนะครับ แล้วก็เขาก็เอาหนูเนี่ยมาว่ายน้ำให้มันเกิดความเครียด นั่นคือ หลังจากมันว่ายไปสักพักหนึ่งมันเลิกว่ายมันลอยคอเฉยๆ แล้วก็เขาก็ให้ยาที่เราคิดว่ามันจะไปละลายความเครียดได้ พอให้ไปแล้ว ถ้ามัน ความเครียดมันหายไปมันก็ว่ายน้ำคืนเนาะ <laughs> มันว่ายน้ำคืน ก็ให้รู้ว่าผลของยามันมีฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับ ทีมวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชาวไอริชชื่อจอห์น ไคลอันนะครับ ก็เอามาทำใหม่ ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเอาหนูจำนวนครึ่งหนึ่ง กินแบคทีเรียสายพันธุ์แลคโตบาซิลลัส แลมโนอัส1นะครับ แลคโตบาซิลลัสเนี่ยเอาหนูครึ่งหนึ่ง ให้มากินแบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสแลมโนซัส ซึ่งรู้ว่ามันมีผลดีต่อลำไส้ เมื่อปี 2011 แนวคิดเนี้ย ปรากฏว่าพฤติกรรมของหนูเปลี่ยนได้ด้วย แบคทีเรียในลำไส้นี่แหละครับ นักวิทยาศาสตร์เริ่มถึงรู้ว่า แบคทีเรียในลำไส้เนี่ยครับ พอมันเพิ่มจำนวนมากพอ นะครับปรากฏว่าหนูไม่ใช่ว่ายน้ำมากขึ้นนะ ปรากฏว่ามันว่ายเร็วกว่าเดิมด้วยนะ แล้ว เอาเลือดไปตรวจหาฮอร์โมนแห่งความเครียดนะ ฮอร์โมนแห่งความเครียดก็พวก อะดรีนาลีนนะ ตัวนั้นนะครับ ปรากฏว่าฮอร์โมนพวกนี้มันลดลงนะ ยิ่งกว่านั้น ไอ้หนูพวกนี้สามารถทำคะแนนในการเรียนรู้ได้ ดีกว่าพวกที่ไม่มีแบคทีเรียในลำไส้ นักวิทยาศาสตร์ ตัดเส้นประสาทหนูพวกนี้ทดลองแล้วทดลองอีก นะถ้าตัดเส้นประสาท ไอ้แรงกระตุ้นไม่ต่างกันระหว่างสองกลุ่ม นะ มีประสาทเส้นหนึ่ง เรียกว่า vagus nerve นะ ไอ้ vagus nerve เนี่ยเป็นเส้นประสาทที่ส่งสัญญาณ จากร่างกาย ส่งไปยังสมองตรงๆโดยเฉพาะ vagus nerve จากลำไส้ไปสมอง จากลำไส้เนี่ยเส้นประสาทเนี่ยมันจะวิ่งผ่านกระบังลมขึ้นไป ผ่านระหว่างปอดกับหัวใจแล้วตรง ขนานกับหลอดอาหารผ่านลำคอแล้วขึ้นสู่สมองเลยคือ vagus nerve พอทดลองกับมนุษย์จำนวนมากให้เห็นว่าการกระตุ้นประสาท vagus nerve เนี่ยนะครับ ด้วยความถี่ต่างๆกัน ทำให้มนุษย์ รู้สึกสบายหรือเครียดได้ คือจะกระตุ้นด้วย vagus nerve เนี่ยด้วย ความถี่ต่างๆกัน เมื่อปีพ.ศ. 2010 สหภาพยุโรปรับรองวิธีการรักษา โรคซึมเศร้า โดยการกระตุ้นเส้นประสาท vagus nerve คือการช็อตไฟฟ้านั่นแหละนะครับ สรุปง่ายๆคือเส้นประสาทก็เหมือนสายโทรศัพท์ นะเชื่อมไปยังสวิตช์ นะ จากแผงสวิตช์ในสำนักงานใหญ่ส่งไปยัง ส่งสัญญาณโทรศัพท์ไปส่วนที่ ส่วนรับข้อมูลของพวกพนักงานของภาคสนาม นะ ก็คือพอหลังจากนี้เราก็ สมองต้องอาศัยข้อมูล นะ เอาข้อมูล สมองต้องมีข้อมูลจึงจะทำงานได้การทำงานของร่างกายเนี่ยสมองเนี่ยนะมันสมองด้วย สมองมันต้องดูแลอย่างดีนะร่างกายออกมา ต้องห่อหุ้มปกป้องมากกว่าอวัยวะใดๆทั้งหมดเลยนะมันต้องอยู่ในกะโหลกศีรษะที่หนา นะ ใต้กะโหลกลงไปก็มีเนื้อเยื่อหนาๆหุ้มอีกที เลือดทุกหยดก่อนเข้าสมองจะต้องได้รับการกลั่นกรอง ตรวจ ให้ดี กว่าจะเปิดให้มันไหลเข้าไปในสมองได้ ในขณะเดียวกัน ในลำไส้ใหญ่นะ ลำไส้ใหญ่มันอยู่ด้วยตัวมันเองนะมันไม่ต้องเหมือนสมองที่ต้องมีเลือดโลกไปเลี้ยงอะไรมัน นะครับ ตัวลำไส้มันรู้จักโมเลกุลทุกโมเลกุลของอาหารที่เรากินเข้าไป ลำไส้ใหญ่คอยสกัดตรวจสอบฮอร์โมนทั้งหลายที่มาตามกระแสเลือด ดู สอบติดตามภูมิคุ้มกันทุกๆวัน ไอ้ลำไส้ใหญ่ลำไส้เนี่ยครับ เสียงพวก ปัญหาพวกนี้ครับแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่มันตั้งใจดูแลอย่างดีเลยนะ เพราะฉะนั้นลำไส้จึงสามารถบอกเรื่องราวต่างๆที่เกิดในลำไส้แล้วส่ง สัญญาณไปบอกให้สมองรู้ สมองจะไม่รู้ได้ด้วยตัวเองนะ มันจะต้องรับสัญญาณจากลำไส้ใหญ่ขึ้นไป แปลว่า พอสัญญาณมาแล้วสมองถึงจะแปลความนะ ตกลงในลำไส้เนี่ย ไม่เพียงแต่มีระบบประสาทอันยอดเยี่ยม ไว้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ แต่เจ้าสมองมันมีพื้นที่เยอะ พื้นที่ของลำไส้นะ มันยาวเนาะ มันจึงเป็นอวัยวะที่รับความรู้สึก ทุกชนิดของร่างกาย นะ ถ้าเปรียบลำไส้ใหญ่กับผิวหนังหูตาจมูกเนี่ยครับ เราจะรู้ว่าข้อมูลจากลำไส้ที่ส่งไปสมองเนี่ย มันมาเยอะกว่าที่ใดๆทั้งหมดเลยนะครับ นะ มันเป็นคนเหมือนเรดาร์นะครับเป็นคอยจับสัญญาณเตือน ให้รู้ว่า แม้แต่ตอนขับรถนะสมองลำไส้มันก็คอยเตือนนะ ให้รู้ว่าสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง ตอนนี้ร่างกายทำอย่างไรจิตใจ จิตใต้สำนึกเป็นยังไงนะ เอาละ เสร็จแล้วเราก็มาว่ากัน สมอง กับลำไส้ทำงานร่วมกันตั้งแต่แรกๆของชีวิตเลยนะ ส่วนใหญ่จะรับผิดชอบด้วยเรื่องอารมณ์ ตั้งแต่เราแบเบาะนะ ตั้งแต่เราแบเบาะ ความชอบใจเกิดขึ้นเมื่อเราอิ่ม ตอนเราเด็ก นะเมื่อ เราจะโกรธสุดขีดเมื่อเวลาเราหิว พอเราโกรธเราก็ร้องไห้งอแง นะ แล้วก็มีท้องอืดลมเต็มท้องยิ่งลมยิ่งเยอะยิ่งท้องอืดก็ยิ่งร้องไห้อุตลุด ในตอนนั้นนะเราแบเบาะอยู่ก็มีคนคุ้นเคยคอยดูแล คอยเปลี่ยนผ้าอ้อมคอยจับให้เราเลอคือเอาผ้าไหลให้เลอ จะเห็นได้ว่า ลำไส้และสมองมีส่วน สำคัญ ต่อตัวเราตั้งแต่วัยรกวัยทารกแล้วแหละนะครับนะ เมื่อร่างกายเราเจริญเติบโตมากขึ้นการสัมผัสต่อโลกภายนอกก็มากขึ้นนะมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราจะเริ่มไม่กรีดร้องโมโห นะ เราจะไม่กรีดร้องโมโหนะเวลาเราอยากจะกินข้าวอะไรเงี้ยครับ แต่การเชื่อมต่อของลำไส้และสมองมัน ไม่ได้หายไปนะมันก็ยังเชื่อมของมันอยู่นะครับแต่การเรียนรู้ ทำให้เกิดการสงบเสงี่ยมสงบระงับได้มากขึ้น แต่ทีนี้ถ้าลำไส้ ที่รู้สึกไม่ดี เก็บความเครียดไว้ในลำไส้เยอะ จะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ ลำไส้ที่มีสุขภาพแข็งแรงได้รับการดูแลอย่างดี จะทำให้เรามีความสุข อย่างเงียบเงียบ เวลากินอะไรอร่อยนะ เราก็มักจะเอามือลูบท้อง โอ้ยอดถูกไหมครับ การศึกษาการดูแลลำไส้เนี่ยว่ามันมีผลต่อสมองอย่างไรก็ ดูกันได้มากขึ้นการตีพิมพ์การศึกษานี้ตีพิมพ์ขึ้นมาเมื่อคศ 2013 หลังจากนั้นก็มีการเอาผลพวกนี้มาวิจัยกับหนู เลยตั้งสมมติฐานว่า ไอ้หนูเนี่ยอาจจะให้ผลไม่ชัดเจนในมนุษย์นะ แต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ ทำให้เกิด การวิจัยการทำการวิจัยมากขึ้น มีการระดมหาอาสาสมัคร ที่จะรับประทานแบคทีเรีย หลายๆชนิดติดต่อกัน4 สัปดาห์ ปรากฏว่าหลังจากนั้นสมองบางส่วน ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนโดยเฉพาะ ความรับผิดชอบด้านอารมณ์และความเจ็บปวดเห็นไหม คือเอาคนมากินแบคทีเรียนะ ก็มา ให้รู้ว่า สมอง กับ ลำไส้มันเกี่ยวข้องกัน นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดการแปรปรวนของลำไส้ เราก็จะมีความเครียดและบางคนมีอาการซึมเศร้าเลยนะ ทิ้งไว้พรุ่งนี้ เรามาต่อกัน ครับเภสัชกรสุวัฒน์สินวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยวันนี้สวัสดีครับ